สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนพี่อ้วนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการเพาะไม้ในสไตล์ของพี่อ้วนนะครับว่าเพาะไม้ยังไงนะครับแล้วก็ไล่ step ยังไงเดี๋ยวพาไปขอความรู้กับพี่อ้วนกันครับ พี่อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่อ้วนครับวันนี้ก็จะพา FC มาขอความรู้ เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงไม้ในสไตล์ของพี่อ้วนนะครับพี่ ว่าพี่มีวิธีการเลี้ยงยังไงเพาะเม็ดยังไงนะครับ
วิธีการเพาะของผมคือเมล็ดนี่ผมจะแช่น้ำชั่วโมงหนึ่งก่อนจะเพาะคือไม่ได้หลายท่านอาจจะมีการแกะเปลือกหรือว่าอะไรแต่ของผมจะไม่แกะเพราะว่า
อืม อ่าอ่า
ไม่ค่อยมีเวลาพูดง่ายๆเลยก็เพาะง่ายๆร่อนดินใบก้ามปูหมักนี่แหละร่อน
อ๋อ ครับ
ผสมชั้นล่างก็จะวางด้วยกาบมะพร้าวสับ
ก็คือ ครับพี่
แล้วก็รองด้วย ดินที่ทำการร่อนไว้แล้ว
ครับ
เป็นชั้นที่สองแล้วก็ หว่านด้วยปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ทับด้วยดินชุดนี้อีกที
อ๋อ ครับ
แล้วชุดต่อไปก็จะเป็นขุยมะพร้าว
อ๋อก็คือ
ขุยมะพร้าวรองบางๆเพื่อจะไว้รองรับเม็ดเขา
อ่า
ทำให้ร่อง
แล้วที่เห็นใส่ตะกร้าตัวนี้นะครับเพราะอะไรครับพี่
ก็คือตะกร้าตัวนี้จะเป็นการระบายน้ำได้ดีแล้ว
อืม
หลักๆเลยคือเดี๋ยวนี้ก็จะมีตะกร้าเพาะแต่คือสมัยที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็แต่ก่อนนี้ก็จะมีแต่ตะกร้าพวกเนี้ยที่เพาะก็เลยมันติด
ครับ
แล้วก็ตะกร้าตัวนี้จะมีราคาถูก
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอามาใช้
ก็คือระบายหลักๆคือระบายน้ำได้ดี
ใช่ระบายน้ำได้ดีแล้วก็โปร่ง
ครับแล้วตัวนี้มาครอบไว้ทำไมครับพี่
ครอบไว้ตอนเพาะใหม่ๆเนี่ยเราก็จะตอนเนี้ย คือขั้นตอนนี้คือเพิ่งเอาออกมา จากในที่ร่ม
ครับ
จากโรงเรือนเพื่อจะมาให้แดด
อ๋อ
ก็คือว่า ช่วงเช้าเนี่ยเราจะเปิดให้เขารับแดด
ครับ
ช่วงนี้เป็นการปรับอะไรเขาเรียกปรับสภาพ
ไล่แดดเนาะ
ไล่แดดไล่แดดใช่เราอาจจะให้โดนสัก10
อืม
โมงเช้าแล้วเราก็ครอบไว้เพื่อจะลดแสงแดดในตอนกลางวันซึ่งจะทำให้ต้นมัน
ครับ
เน่าได้หรือว่าไหม้
อืม ครับ
แล้วบ่ายๆปรับประมาณสัก3 4 4 5 วัน
ครับพี่
พอต้นชักเริ่มกระตุ้นแล้วเราก็จะเปิดแล้วคราวนี้
อืม โอเคแล้วหลังจากการเพาะตัวนี้ใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันครับพี่
ก็ จริงๆแล้วไม่มีหลักตายตัวนะอยู่ที่ว่า
ครับ
ความสะดวกของแต่ละคน
ครับ
บางคนก็ เดือนฝ่าๆ
อืม
ก็แยกขึ้นกระป๋องแล้ว
ครับพี่
แยกขึ้นกระป๋อง6แต่ของผมนี่ก็ใหญ่ขึ้นมานิดประมาณได้เกือบ2 เดือนผมก็จะย้ายขึ้นมาเดือนกว่า
อ๋อ ครับ ย้ายจากตรงนั้นมาลงกระถาง
ใช่มาลงกระถางก็
ตัวนี้กระถาง6นิ้ว
กระถาง6 นิ้ว5 นิ้วครึ่งถึง6นิ้วก็ประมาณนั้นไม้ไซส์นี้
ครับ ครับพี่
ก็ ไม้ไซส์นี้ก็จะเลี้ยงอีกประมาณ3 เดือน
อ๋อ
มาอยู่ในกระถางเนี่ย3 เดือน4 เดือนแล้วแต่ว่าไม้ตัวนั้นมีอาการการโตดีหรือว่าเป็นไม้โตช้า
ครับ ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสายพันธุ์ไม้
อืม จาก
อย่างตรงเนี้ยเพิ่งจะย้ายมาได้เดือนกว่าๆจากไม้ต้นเท่ากับ
อ๋อ
ปากกา
ครับ
ก็เนี่ยก็จะมีบ้างบางต้นก็ยังไม่เริ่มบางต้นก็เริ่มแตกตาบางต้นก็เริ่มสมบูรณ์อ้วนแล้ว
อ่า ตัวไหนฟื้นก็จะไปก่อนเพื่อนเลย
ใช่ใช่ต้นไหนฟื้นเร็วก็จะไปเร็ว
ครับ ครับ
ลักษณะไม้แต่ละตัวจะโตไม่เท่ากัน
อืม
ซึ่งเราก็จะดูอีกทีในการที่จะอัพ กระถางขึ้นไป
ครับ
ไม้ตัวนี้ก็จะอยู่ในนี้ประมาณสัก3 เดือน
ครับพี่
บางคนก็เลี้ยงได้2
เนี่ย
เดือนนะด้วยความสมบูรณ์ชุดนี้ก็จะเป็นการขึ้นจากกระป๋อง6หลังจาก3
อ๋อ
เดือนแล้วเราก็จะถอนมาสำหรับ
อืม ครับ
ไม้มันก็จะมีอยู่สองจังหวะ
ครับ
คือบางคนก็จะยกขึ้นมาตัดตะขาบ
อืม
เพื่อจะให้ไม้รากสวย
ครับ
แต่สำหรับชุดนี้เป็นไม้รากธรรมชาติ
อ๋อ
คือลูกค้า ต้องการแบบนี้
อ๋อ
ต้องการไม้รากธรรมชาติ
ตัวนี้มีแสดงว่ามีคนจองแล้ว
ใช่ใช่ชุดนี้ประมาณ400ต้น
โอ้โห
ชุดนี้ปีลูกค้าจองคือต้องการไม้ผิวสี
อ่า
แล้วก็ไม้เขียวธรรมดา
ครับ ที่เป็นรากธรรมชาติด้วย
มีจำนวนออเดอร์ใช่ที่ทำรากธรรมชาติก็คือก็ง่ายสำหรับเรา
อืม โอ้ โหตัวนี้
ง่ายสำหรับเรา
ตลาดนี่มีทั้งเมืองไทยและเมืองนอกด้วยใช่ไหมเห็นว่า
ใช่ใช่ชุดนี้ส่งเตรียมญี่ปุ่นครับ
อ๋อส่งนอก
ใช่ใช่ส่งนอกคือมีลูกค้ามาติดต่อ
อือหือ นี่นะครับช่วงนี้กระแสชวนชมก็ค่อนข้างจะดี
แล้ว จนช่างจะโอเคเลยปีนี้ซึ่ง
ครับ
บางสวนนี่ถึงก็ทำไม้ไม่ทัน
ทำไม้ไม่ทันกันเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม้ไม่ทันช่วงนี้มีทั้ง
นี่ครับ
ญี่ปุ่นทั้งจีนที่เข้ามาเยอะๆเนี่ย
ครับ ครับพี่
ซึ่งผมก็ปีน
อ๋อตัวนี้ก็กระถาง8เนาะ
ใช่กระถาง8ครับชุดนี้ก็รอทำไซส์อีกประมาณสัก
อ๋อจาก
เดือนครึ่ง
ครับ
ก็จะทำการถอนส่ง
อ๋อ จากกระถาง6มากระถาง8
ซึ่ง ใช่
นะครับแล้วก็ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าหลักๆที่จะตัดทำรากตะขาบอยู่ที่กระถาง6ใช่ไหมพี่
ใช่ขึ้นจากกระถาง6มาลงกระถาง8เลย
อืม
แล้ว หลังจากทำรากตะขาบแล้วคราวนี้ก็เราก็จะถอนขึ้นมา
ครับ
คัดราก
ครับ
ซึ่งบางสวนถ้าเป็นอาลาเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะขึ้นกระถาง10 นิ้ว
อืม
กระถาง10 นิ้วเลยแต่ของผมเนี่ยโซโคมันการทำรากหรือทำอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ผมก็จะเอาไว้แค่กระป๋อง8ก่อน
อืมก็คือถอนขึ้นมาทำรากแล้วก็ยังลงกระป๋องแปดเหมือนเดิม
ลงกระป๋อง8ได้แต่เนี่ยจะมีอาลาชุดเนี้ย
อ๋อ อ๋อนี่คือ
ใช่อันเนี้ยทำรากไว้เนี่ย
ชุดที่ ตัดทำรากใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เนี่ยใบมาแล้วรากมาแล้วก็โอเคแล้วก็ประมาณสัก70%ที่ว่าจะรอดแล้ว
อืม ครับ ครับเมื่อ รากเดินดีแล้วเราก็มาคัดราก
ใช่ใช่
แล้วก็ขึ้นกระถาง
คัดรากก็จะขึ้นไซส์นี้ครับ step นี้
เดี๋ยวไปดูกันครับ
คัดรากก็ คือไม้ต้นไม่โตมากเราก็จะมาทำชุดนี้
อ๋อนี่ชุดนี้ลงกระป๋องแปดเหมือนเดิม
ใช่
นี่โอ้โห
ใช่มันใหญ่เต็มกระถางเลย
อืม
ก็หลังจากนี้
ครับ
อีกประมาณสัก3-4 เดือน
ครับพี่
พอรากเริ่มจะเต็มแล้วจากรากเส้นเล็กๆเราไม่มีให้ดูในนี้อันนี้จะขึ้นเป็นรากเกือบเต็มแล้วเราก็จะยกถอนอีกรอบนึงไม้บางส่วนที่ต้นไม่ใหญ่มากก็จะขึ้นกระถาง10
ครับ อืม ครับพี่
นิ้ว
อ๋อ
อันนี้ก็ขึ้นได้ประมาณสักเกือบเดือนแล้ว
ครับ
คือรากเริ่มเขียวใบจะเริ่มเดินดี
ฟอร์มเริ่มสวยแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่แต่บางต้นออกจากกระถาง8ก็จะมา15เลยก็มี
อ๋อถ้า
เพราะว่าใช่ไม้บางต้นใหญ่
ต้นใหญ่ ครับ
หรือ ตามของเราอ่ะคือ
ครับ
เรามีกระถางไซส์นี้อยู่เราก็สะดวกไซส์นี้เราก็ปลูกไซส์นี้อะไรเงี้ยคือ
อ๋อครับ
ก็เป็นการ ไงไม่ต้องไปหากระถางใหม่ถ้าเรามีใช้เราก็ใช้แล้วก็มีพื้นที่วางแล้วก็โอเคอยู่
อืม ครับ เนี่ยดูครับเพื่อนๆ ปลูกเยอะๆก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับเนี่ย
ใช่
ดูขา
อ่า
สวยๆเลยครับ ก็หลักๆคือลูกค้าจะชอบอยู่ประมาณไหนครับพี่
ก็ส่วนมากก็ราคามิตรภาพก็จะมีอยู่ไซส์กระป๋อง6
กระป๋องหก
กระป๋อง6นี่คือจะเป็นลูกค้าไปทำรากเอง
อ๋อ อ๋อมีหลายประเภทเนาะบางทีลูกค้า
ลูกค้าคัดมาคัดเอาทำรากเองแล้วก็บางคนก็อยากได้รากแล้วอะไรเงี้ยก็จะอยู่ป๋อง8ที่
อ่า อ๋อ
คือขึ้นเป็นสันแล้วแต่บางคนก็ชอบใหญ่ขึ้นมานิดนึงเราก็จะมีรองรับ
อืม ครับ ครับ
เกือบจะทุก อะไรทุกประเภทคือตั้งแต่เล็กกลางใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ มาเลือกได้เลยเนาะ
ใช่
พวกนี้นี่เป็นไม้เริ่มเป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่อันนี้เป็นไม้เหลือๆแล้ว
อืมตอนนี้คือ
เหลือแล้วจากปีที่แล้วประมาณ1,000
เหลือจากลูกค้า
กว่าต้นเหลืออยู่ประมาณแค่นี้ครับ
โอ้โห
ก็เหลืออยู่คือไม้แบบอาจจะไม่ค่อยสวยในช่วงนั้นเราก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันจะเก็บรายละเอียดมันเองเดี๋ยวเราค่อยๆทำได้เดี๋ยวนี้
ครับ ครับ อืม ก็คือราก ไม่ต้องไปซีเรียสมาก
ใช่
เมื่อมันโตมันจะปิดช่องไฟของมันเองใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็จะปิดช่องไฟใช่
อืม
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจ ในวิถีไม้ก่อน
ครับ
การเจริญเติบโตของไม้แต่ละรุ่น
ครับ
ซึ่งการที่เราเลี้ยงไม้ใหญ่มาก่อนเราจะรู้
ครับพี่
ว่าต่อไปไม้จะออกมาเป็นรูปไหนรูปไหนอย่างเงี้ย
ครับ บางคนมันลูกค้าก็แบบ ความชอบแตกต่างกันด้วยเนาะบางคนชอบรากธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็มีครับรากธรรมชาติก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้ว
อืม
รากธรรมชาติจะน้อยคนครับ
อืม
เพราะยุคนี้ส่วนมากจะเป็นรากตะขาบคือมันจัดให้เป็นระเบียบและแลสวยงามได้เร็ว
โอ้ครับ แล้ว ปัญหาในการเลี้ยงไม้นี่พี่ที่เจอนี่คืออะไรบ้างครับ
ฮ่า หลักๆเลยคือหนึ่ง ไรแดง
ไรแดง
หนอนชาเขียว
หนอนนี่เจอกัน
<laughs> หนอนนี่เจอกันทุกสวนกับไรแดงนี่ไม่ต้องกลัวเลยสวนไหนก็ต้องมี
ครับ อ๋อ
ซึ่งเราก็ต้องมี ยา
ครับ
เราก็ต้องใช้บ้าง
ต้องใช้เคมีบ้างเนาะพี่เนาะ
ช่วงที่ระบาดเราก็จะใช้บ้าง
ครับ
แต่ถ้าพยายามหลีกเลี่ยงได้ก็จะไม่ใช้ยาเพราะว่าเราต้องอยู่กับเขาไงทุกวัน
อืม อ่าอ่าอ่า
เพื่อก็ความปลอดภัยของเราด้วย
ครับพี่ครับ ปกติฉีดยังไงครับพี่
ก็อย่างกันเชื้อรามั่งอะไรพวกเนี้ยก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ก็สลับวนกันไปรอบ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ช่วงนี้นะหน้าฝนจะมาเลยเชื้อราไรแดงแล้วก็หนอน
ครับ ครับพี่
ก็จะสลับกันวนภายในอาทิตย์เนี่ยจะฉีด
อืม ครับ
อย่างวันหนึ่งอีก2 วันฉีดอีกอย่างหนึ่งอีก 2 วันฉีดอีกอย่างก็สลับวนทุกอาทิตย์
ครับ อ๋อ
จะพยายามฉีดบ่อยนิดนึงแต่ใช้อัตราส่วนที่จางลงหน่อยจะไม่เข้มข้นจนเกินไป
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าไม้บางตัวก็ต้องมีช่วงเวลาที่ฉีดด้วย
ครับ
อย่างผมจะเลือกฉีดตอนเย็นเพราะว่าแดดร่ม
อ่าอ่า ครับ
เพราะยาบางตัวมันจะออกฤทธิ์กับ ใบชวนชมหรือต้นชวนชมทำให้ไหม้ได้ใช่ใช่
อาจจะไหม้เนาะ เป็นยาร้อนยาเย็นอย่างนี้ใช่ไหม
ยาร้อนยาเย็นเราก็ต้องศึกษาให้ดีว่าเราจะใช้ตัวไหน
ครับแต่ว่าหลักๆก็ไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นก็เราฉีดตอนเย็นก็น่าจะดีกว่าเนาะพี่เนาะ
อ่า ก็ ฉีดตอนเย็นใช่ เป็นการควบคุม
ครับ
โดยตรงแล้วก็เช้ามาเราก็รดน้ำล้างใบ
อืม
เพื่อกันที่ตกค้าง
ครับ
ถ้าตัวไหนอย่างไรแดงหนักๆเนี้ย ถ้ามันฉีดแล้วบางทีมันยังไม่หมดเนี้ยเราก็อีก3 วันเราก็จะซ้ำเพราะว่าบางทีมันโดนซอกใบมันเข้าไม่สุด
ครับ ครับบางทีมันดื้อยาด้วยเนาะพี่เนาะ
มันก็จะมีตายไปมั่งมันก็ยังดื้อยาด้วยเราก็ต้อง
อืม
โอ้มันก็ดูแลค่อนข้างจะ อันนี้ต้องใช้ วิจารณญาณในการว่าเราจะปรับใช้ยังไงกับเขา
ครับ ครับแล้วก็ต้องดูแลสม่ำเสมอด้วยเนาะ
ใช่ใช่เราต้องใส่ใจเขาจริงๆแล้ว
ครับ
จริงๆก็ที่สวนก็จะเดินดูทุกเช้า
อืม เป็นเรื่องปกตินะพี่เนาะ
เป็นเรื่องปกติเลยของคนที่เลี้ยงชวนชมนี่ยังไงก็ต้องเข้ามาดู
อ่า อ่าตัวนี้ดูครับเพื่อนๆนี่ ต้นเล็กๆนะครับ
อ่า
มีดอกมาแล้ว
ตัวนี้สีผิวดีดอกดีดอกเข้ม
อ่า ครับนี่
ก็
ไม้ดำ
ไม้ดำก็สามารถเอาไปต่อยอดได้
เป็น ครับเป็นที่นิยมนะพี่เนาะ
ตัวนี้ อ่าใช่ใช่
โอเคครับสวนก็มีไม้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับถ้าเพื่อนๆ
อ่า
FC อยากเข้ามา ดูที่สวนก็เข้ามาได้
เข้ามาได้ครับ
ทางช่องทางออนไลน์พี่มีจำหน่ายไหมครับ
ก็มีบ้างส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ค่อยได้
ครับ
ลงขายเท่าไหร่
อืม
ก็จะมีติดต่อมาส่วนมากก็อยากให้มาถ้าสะดวกนะ
ครับ ครับ
ถ้าสะดวกก็อยากให้มาที่สวนเลยเพราะว่า เราจะได้ ดูได้เองเลือกได้เองแล้วก็จะมีการสอบถามอะไรกันเนี้ยเราก็จะพูดคุยกันด้วยใช่
ครับ อืม พูดคุยกันด้วยเนาะพี่เนาะ อืมจะถ้ามาที่สวนได้จะดีกว่า
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วบางทีซื้ออะไรเงี้ยอาจจะมีของแถมนอกจากความรู้แล้วอาจจะมีการแถมอย่างอื่นไปให้อีก
อ่า อืม ครับถ้าบอกว่ามาจาก
<laughs>
ช่องบ่าวท๊อปนี่มีของแถมไหมครับ
ใช่ใช่มีครับมีแน่นอนใช่ใช่
มีของแถมด้วยนะครับ มาเลยครับเพื่อนๆเนาะ
เพราะว่าเราขายกันแบบพี่น้อง ก็ไม่ได้ อะไรมากมาย
ครับ
คือ สวนเราขายง่ายคุยง่าย
ครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ทักเข้ามาพูดคุยกับพี่อ้วนได้ที่เฟซนะครับสวน
อ่า อ้วนพนัส
อ้วนพนัสนะครับก็ไม่ว่าจะซื้อไม้หรือว่าอะไรก็ลองทักเข้ามาหาพี่เขาดูนะครับหรือถ้าจะอยากเข้ามาที่สวนก็เข้ามาได้ที่
ครับ อ่า
ตรงนี้พิกัด
พิกัดก็ ตำบลโคกเพาะอำเภอพนัสจังหวัดชลบุรีครับ
จังหวัดชลบุรีนะครับ
สวนก็สะดวก
เพื่อนๆ
เปิดวันอาทิตย์ครับเพราะว่าวันธรรมดาผมทำงานประจำ
อ๋อโอเคครับเพื่อว่าบางที FC อยู่พื้นที่ใกล้ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าที่นี่มีสวน
ใกล้ๆ อ่าใช่ใช่ไม่รู้ ใช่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 
เนาะพี่ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะได้ช่วยกระจายออกไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
อ่า สำหรับคนที่รักไม้หรือคนที่อยากได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ครับก็แวะเข้ามาได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวท๊อปเกษตร DIY ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามสวน พี่อ้วนพนัสด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็ลองทักเข้ามาหาพี่อ้วนได้ตลอดเวลานะครับส่วนเส้นทางก็ พี่อ้วนปักหมุดไว้ในเฟซอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปคลิกดูแล้วก็ขอทราบเส้นทางเปิด
อ่าใช่
Google Map มาได้เลยเนาะพี่
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผมเส้นทางก็มาสะดวกสบายสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวท๊อปเกษตร DIY กับพี่อ้วนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ